สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับโลคาเอลหรือโอ Game memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Brown Dust กันอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็ก่อนที่จะไปลุยกันต่อเนาะผมขอบอกทุกคนไว้ก่อนว่า ผมได้ เอ่อนำภาพบางอย่าง ไม่ใช่ดิ นำภาพบางส่วนที่ผมไปเที่ยวมาใส่ลงไปในคลิปของ Genshin Impact เนาะเออ ผมก็จะตั้ง ตั้งหน้าปก แล้วก็ชื่อเอาไว้เอาไว้ให้เห็นชัดๆเนาะว่าเออ <coughs> ที่ที่ผมไปเที่ยวมามั่งนั้นเป็นที่ไหนนะ เออ จะเขียนชื่อเอาไว้ โอเคนะครับผมก็นั่นแหละ ก็ตามดูกันแล้วกันนะครับผม เออ น่าจะออกไปในภายในสอง เออ สองสามวันหลังจากคลิปนี้ออกไปเนาะ เออ คิดว่านะ ไม่รู้เหมือนกันครับผม ยังไม่ได้นี่ ยังไม่ได้ดูดีเลย เออ ยังไม่ได้วางแผนเลยครับผม โอเค ยังไงก็เถอะเนาะ กลับมาตรงนี้ดีกว่า มา อืม มาลุยกันต่อเนาะ คิดว่าเนื้อหา เนื้อหาส่วนหลังนี้ก็คงไม่มีอะไรหรอก ก็น่าจะเป็นเหมือนกับที่ผมสรุปไว้ ในคลิปที่แล้วนะ แต่ก็ยังไงก็เถอะลุยกันต่อดีกว่านะครับผม อือฮึ Pointer เหรอ Shall we good cook อ่าฮะ จริงด้วยครับผม มันสอนเลย มันสอนเลยว่าการคุณสมบัติของการเป็นเจ้าสาวนั้นนะต้องมีอะไรมากหนึ่งเลย ต้องเป็น ต้องมีเสน่ห์ปลายจวัก เออทำกับข้าวหุงข้าวอะไรอย่างงี้นะ อือฮึ อือฮะ make for me อือฮึ อืม just burst into tear อ่ะฮะ ก็คือไอไอผู้ชายคนนี้พอพูดเกี่ยวกับภรรยาก็น้ำตาซึมสงสัยภรรยาคง นะ เสียไปแล้ว อืมฮึ อือฮึ อือฮะ อ่าฮะ someone นี่มันแม่แล้ว <laughs> ก็คือคนที่สามารถช่วยให้เธอนอนได้อย่างสบายก็คือแบบ นั่นแหละ ก็คือเหมือนกับลูกพา เออไม่ใช่เหมือนแม่พาลูกเข้านอนอ่ะ อืม อือหือ นี่ไง read bedtime นี่มันอ่านหนังสือ อ่านนิยายก่อนนอนชัดๆ โอ้โห นั่นมันแม่แล้ว เออ ภรรยา ไม่ใช่เจ้าสาว เจ้าสาวกับแม่นี่มันถึงแม้จะไปเป็นคนคนเดียวกัน แต่มันคนละหน้าที่กันหรือเปล่า อืม อืม นั่นแหละ อือฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ ก็ต่างคนก็ต่างไม่ชอบเวอร์ชั่นของของคำว่าภรรยาของอีกฝ่ายหนึ่งเนาะไอ้นี่ก็คือคิดว่าไอ้ที่ณจุดจุดนี้ไอ้ของไอ้ช่างไม้เนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับคำว่าภรรยาที่สุดแล้วครับผมเออก็คือนั่นแหละหุงข้าวอะเนาะเออนู่นนี่นั่นอะไรทำนองนี้แต่ของไอ้กระต่ายนี่มันแม่ชัดๆคราวนี้มาเวอร์ชั่นของพินอคกิโอมั้งครับผมอ่าฮะ Counterpart says seriously is uh, trusting people who believe whatever the- ไม่ใช่แล้วแหละ คือเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่สามีพูดเพอเจอแล้ว อืม อืมฮึครับผมไอ้ช่างไม้ก็บอกว่านี่นายน่ะมาจากยุคไหนกันเนี่ยสมัยนี้ใครเขาทำอย่างนั้นกันเออสรุปก็คือแต่ละคนเอออืมฮึอืมคลาย <laughs> เข้าใจผิดไปไกลเลยก็คือเพราะว่าไอ้ไอ้ช่างไม้พอพูดถึงภรรยาก็น้ำตาซึมเนาะอันนี้ก็เลยคิดว่าโอ้ภรรยาคือคนที่ทำให้คนทำคนที่ทำให้สามีต้องร้องไห้อ๋อสามารถที่จะนำสามีเข้านอนได้แล้วก็ฟังในสิ่งที่สามีพูดเออเรียบร้อยเลยอือหืออ่าฮะอ่าฮะอือหือครับผมก็คือนั่นแหละแต่ละคนเข้าใจคำว่าภรรยาไปไปต่างๆนานาเลยครับผมมีลูคนเดียวบอกว่าเออหนูไม่เห็นเข้าใจเลยอะไรเนี่ยอืมครับผมอืมอือหือ White dress อ่าครับผมนี่ก็คืออีกอันหนึ่งครับผมที่ที่กระต่ายบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ผ่านคุณสมบัติทั้งหมดนะคนที่จะผ่านคุณสมบัติทั้งหมดได้ต้องใส่ชุดขาวด้วยอือฮึอือฮึอือฮะอ่าฮะคือปัญหาเลยไม่มีชุดขาวแคลร์มีแต่ชุดดำอืมลูมีแต่ชุดแดงเรียบร้อยเลยอืม พินอคคิโอไม่มีแม้แต่กระทั่งชุดครับผม เออ นั่นแหละ อืม Good idea เหรอ โอ้ have a idea โอเค ก็เลฟี่มีไอเดียของเธอครับผม อ่า Magic Tree โอเค จะขอพรเหรอ นี่ไง Make a wish อือฮะ For a hundred fish and then Lu wish for a hundred cookie ครับผมลูบอกว่าไอ้ไอ้ต้นไม้เนี่ยก็ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้พรคนคนขอหรอกนะพอเมื่อก่อนนะลูมาที่นี่เพื่อขอปลาหนึ่งร้อยตัวขอคุกกี้หนึ่งร้อยชิ้นก็ไม่เห็นได้เลยครับ อืม อืม อืมหืมหืม อ่านี่ครับผมเลฟี่บอกว่าการขอมันต้องอยู่ที่คนขอด้วยคนขอเองก็ต้อง เอ่อทำงานด้วยนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าพอขอเสร็จปุ๊บก็นั่งดูดายไปเลยอะไรทำนองนี้ อืมฮึนิ่งดูดายนิ่งดูดายเออ รอให้ของขวัญที่ตัวเองขอไปตกลงตกมาบนหน้าตัวเองอะไรประมาณนี้ เออ ต้องทำงานด้วย อือฮึอ่าฮะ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 อือฮึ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 ครับผมไอ้พวกนี้ก็คิดไปต่างๆนานาครับผม ก็คือเลฟี่แบบว่าขอพรกับต้นไม้ใช่ไหมเหมือนกับพูดกับต้นไม้เลยบอกว่าขอชุดขาวเนาะเพื่อจะได้เพื่อที่จะไปช่วยทุกคนนะไอ้พวกนี้ก็ทึ่งมากครับผมบอกหุยเลฟี่คุยกับต้นไม้ได้ด้วย เออ นี่คือพลังของเจ้าหญิงพูดหรือเปล่านะอะไรประมาณนี้ อืม อืม เดี๋ยวก่อนต้นไม้บอกให้ให้เลฟี่รอให้ราชินีมาเว้ยเพราะมันอันตรายอ่าฮะอืม อือหือแต่ก็นั่นแหละเลฟี่ก็โน้มน้าวจิตใจต้นไม้ครับผมบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดรอให้ไอ้นี่มาทุกคนจะเป็นอันตรายได้อะไรประมาณนี้เยี่ยมมากครับผมได้มาแล้วชุดขาวครับผมอือหืออือหือไปพร้อมแล้วครับยังเหลือตั้งสามตอนเนี่ยอืม อ่าฮะ นี่ก็พูดมาตรงๆเลยครับผมบอกโผล่หัวมาเดี๋ยวนี้ ฉันคือภรรยาที่เอ่อเอ่อเหมาะกับนายที่สุดแล้ว แล้วมันก็โผล่หัวมาอ๋อ อือหือ อือหือ Yeah, of the person of the world most perfect bride อ่าฮะก็คือฉันมาถึงมาไกลถึงขั้นนี้เพื่อที่จะให้นายเห็นว่าฉันนี่แหละ คือ เจ้าสาวที่เหมาะที่สุดดีที่สุดในโลกนี้ ดีที่สุดในโลกนี้แล้วประมาณนั้น อือฮึ อือหือไอ ไอต้นไม้นี่ก็บอกว่าเดี๋ยวก่อน ไหนอ่ะ เจ้าสาวที่ perfect ที่สุดอยู่ไหนอ่ะเออแล้วเลฟี่บอกนี่ไงอยู่นี่นี่เออก็นั่นแหละไอ้นี่ก็แบบว่าหาผู้ใหญ่เนาะ แต่ว่าไอ้ต้นไม้นี่ก็บอกแต่ว่าเธอน่ะเป็นยังเป็นเด็กอยู่เลยนะ อืม show you the perfect and beautiful bride she is เดี๋ยวก่อน เลฟี่บอกว่าเดี๋ยวก่อนฉันจะทำให้นายเห็นเองว่าฉันนี่แหละเป็นสุดยอด เจ้าสาวของนาย แปลงร่างได้ด้วยเหรอ ใช้เวทมนต์ What exactly เออคือนั่นเรียบร้อย ท่าของน้องไม่ได้ทำอะไรให้ต้นไม้นี่เลยครับผมไอ้ต้นไม้ไม่ได้บอกว่าเออนี่นายนี่เธอทำอะไรเนี่ยโจมตีฉันเหรอ อ่าฮะ Rock about rock by baby on the tree top ฮะ อืมซิง อ่าฮะ ไอ้นี่ก็แบบว่าอะไรเนี่ยตอนแรกมาปุ๊บก็โจมตีตอนนี้ยังมา ร้องเพลง ละระบาย เดี๋ยวก่อนนี่มันเป็นเพลงกล่อมเด็กชัดๆอืม อ๋อครับผมก็คือทำให้เจ้าบ่าวร้องไห้ก็คือโด ในสายตาของน้องคือโจมตีนี่เองและทำให้ เจ้าบ่าวหลับก็คือร้องเพลงกล่อมเด็กอ่า อันสุดท้ายล่ะคือ อ่าก็คือเชื่อฟังก็คือฟังสิ่งที่ไอ้หมอนี่พูดอืม ต้นไม้บอกว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไม่เห็นเข้าใจเลยนี่พวกเธอทำอะไรของเธอเนี่ย ฉันแค่ทำในสิ่งที่ เอ่อเจ้าสาวทุกคนต้องทำเท่านั้นเองเท่านั้นแหละอือหือทำนองนั้นทำนองนั้น อือฮะ You have done is nothing close ครับผมไอ้ต้นไม้ก็บอกว่าสิ่งที่เธอทำมาจนถึงตอนนี้เนี่ยไม่มี ไม่มีคำว่า มันห่างไกลกับคำว่าเจ้าสาวอย่างมากเลย เลอ เออนี่ก็นะคุยกันไปแล้วครับผมอืมหือ เออเนี่ยเพอเจอมากอะไรก็ไม่รู้ อืม อือหือ อือหือ and now we can tell him the bring everyone ก็อ๋อ I see you are all tricking my bride from uh, beginning are we are you ฮะ They are mine ครับผม ก็ลูก็บอกว่าเนี่ย ไหนๆก็ไอ้นี่ก็โผล่หัวออกมาแล้วนะ ให้ ให้มันคืนพวกคนที่ลักพาตัวไปหรือแอบไปเอาคนที่ลักพา คนที่มันลักพาตัวไปออกมาดีกว่า แล้วมันมันก็พอได้ยินอย่างนี้ใช่ไหมมันก็มันก็เลยรู้ว่าพวกเรามาที่นี่เพื่อเพื่อมา เอาผู้หญิงกลับไปครับผมมันเลยบอกน้อยแก ต้องการเจ้าสาวของฉันเหรอพวกนั้นเป็นของฉันนะเว้ยทำนองนั้นแหละ อืมอืม พวกนั้นเป็นของฉันของฉันคนเดียวไม่มีทางจะส่งพวกนั้นกลับไปอย่างเด็ดขาด Misunderstanding try to fight you อ่ะฮะ I shall no longer listen อ่ะครับผม อือฮึ ก็นั่นแหละบวกกันแล้วครับผม อ่าก็คือ ไลฟี่บอกเอ้ยฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อสู้กับนายนะ ไอ้ต้นไม้นี่บอกไม่รู้ไม่ชี้ไม่สน เออ อืม อ่าฮะนั่นแหละสรุปก็คือเนี่ยสู้กันแล้วครับผม อือฮึ อืมฮึอืม เรียบร้อยมา สรุปก็คือนั่นแหละ เท่าที่ดูมานี่ไม่ไม่ได้ต่างอะไรจากที่ผมสรุปไปเลยครับผม หัวเราะเหรอหัวเราะอะไรเนี่ย You truly believe you could beat me อ่าฮะ อือฮึฮึ คือ มันแข็งแกร่งมากครับผมเราสู้ไม่ได้ อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึฮะ อ่าฮะก็คือตัวไอตัวนี้ มาเพื่อช่วยเราเว้ยอ๋อ อ๋อ อ๋อเหรอไอตัวนี้เป็นเพื่อนของเลฟี่เหรออ๋อ เล่นด้วยกันตลอดเหรอเนี่ยอ๋อ ครับผมลูบอกเฮ้ยไอตัวนี้เหรอเนี่ยโอ้สุดยอดเลยนะเนี่ยชื่ออะไรนะกรูตี้เออฮะก็คือแบบเลฟี่เป็นเพื่อนกับกรูตี้ด้วยสุดยอดไปเลยทำนองนั้น อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่า อ่า I I surround surrender เฮ้ย พอเห็นไอ้ตัวนี้มาปุ๊บยอมแพ้เลยอ่าฮะ ครับผมยอมแพ้ง่ายๆอย่างนี้เลย อ่าฮะ ฮะ ก็คือมันบอกว่ามันเจอเจ้าสาวที่ perfect กับมันที่สุดแล้วครับผม ในเมื่อเจอแล้วคนอื่นก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปหมายถึงไอ้กรูตี้นี่เหรอ เออ เดี๋ยวก่อน ผู้หญิงที่ลักพาตัวมานี่คุ้นๆนะ อ้าวเหรอ Why is the floor so hard? Wait, where is my chamber? Oh, my fragrance oil where where they go? โอ้โห คือพวกนี้มีชีวิตที่ดี สุขสสุขสบายมาก พอมาอยู่มาเป็นไอ้นี่ก็บอกมาเป็นภรรยาให้หมอนี่ ก็พอตอนนี้ของที่ตัวเองเคยได้หายไปก็เลยบ่นหาครับผมว่า เฮ้ย ของของฉันอยู่ไหน เตียง เอ่อ น้ำมัน เออ นั่นแหละ โอ้โห ใครวะเนี่ย อ้วนตุ้ยนุ้ยเชียว อืม สเต็กเหรอ โอ้โห มีสเต็กให้กินด้วย อืม อ่าฮะ พันยา ฮะ เดี๋ยวก่อน กาเซียเหรอ ไหนอ่ะ อือหือ อ๋อ นี่คือกาเซีย อ้าว อ่า You are the one who brought us here. อ่าไอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน Are you อ๋อ คือนั่นแหละ คือตอนนี้เรามาบอกพวกนี้ว่าเรามาช่วยพวกนี้เนาะ แล้วพวกนี้แบบฮะ มาช่วยพวกเราเหรอ อืม กาเซียบอกเดี๋ยวก่อน แกเป็นคนที่นำเรามาที่นี่ใช่หรือไม่ เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ว่าพวกนายถูกลักพาตัว พวกเธอถูกลักพาตัวมาเหรอเนี่ย เราเข้าใจผิดเหรอ เราถูกลักพาตัวมาจริงๆ ก็คือตอนแรกก็โมโหมากนะ โอ้ Sleepy Sleepless Beauty โอ้โห จาก Sleeping Beauty มาเป็น Sleepless Beauty ครับผม เยี่ยมยอด อืม อ่าฮะ Princess อ่าฮะ He treats us really well ครับผมก็คือไอเนี่ยดูแลผู้พวกผู้หญิงอย่างดีครับผม อืม ตอนแรกก็คือตอนแรกก็โกรธและไม่พอใจแต่พอเจอการดูแลดีอย่างนี้ก็เลย ก็เลยไม่สนใจเรื่องโดนลักพาตัวมาแล้วครับผม อือฮึ อ่าฮะ I think why they are saying that was going to love it อ่าฮะครับผมก็คือไอ้พวก ไอ้พวกการ์ดสองตัวนั้นน่ะ ที่มาพยายามลักพาตัวน้องแคลร์น่ะ บอกบอกแคลร์ว่า เอ้ย ตามเธอหน้า เดี๋ยวเธอรับรองว่าเธอชอบแน่นอน เออ นี่คือเรื่องจริงครับผมว่าไอ้ต้นไม้เนี่ยมันดูแลดีมาก อืม อ่าฮะ As my bride why would I อ่าฮะครับผม ก็คือไอ้ไอ้นี่บอกว่า ก็ฉันพาพวกนี้มาเพื่อมาเป็นเจ้าสาวของฉันนะ มันมีเหตุผลอะไรที่ฉันจะไม่ดูแลพวกนี้ล่ะฮึเออ ก็ก็เข้าใจได้ As a result all the rich อ่าฮะก็คือนั่นแหละ อย่างที่เห็นครับผม ดูแลอย่างดีให้ของที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการครับผม เงินทองอาหาร ความสะดวกสบายทำนองนั้นนะนะ อือฮึแต่ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว ฉันเจอเจ้าสาวที่ perfect ที่สุดของฉันแล้ว อ่าฮะ หมายความว่าไงฮือ ซินเดอเรลล่าถามนี่ อือฮึ What do you see in that uh, brilliant beauty blue body นั่นไง ครับผม กิลตาเอ่อ ครับผม กริตตี้ ครับผม อือหือ อือหือ อ่าฮะ ก็คือในสายตาของไอ้ต้นไม้นี่กริตตี้นี่คือ สุดยอดเจ้าสาวที่ดีที่สุดแล้ว ทั้งน้ำเสียงสีตัว รูปร่างน่ารักโคตรๆอะไรทำนองเนี้ยนะ อ่าฮะ แล้วนี่บอกได้โปรดเถอะนะ แต่งงานกับฉันเถอะ อ่า อ่าฮะ I'm so grateful my love ครับผมไอ้นี่ก็คือตอบรับ ความรักไปอย่างไปเรียบร้อยแล้วครับผม All victim อะไรนะ อือหือ อะไรเนี่ย แล้วเราล่ะ อือหือ This uh, was when uh, as the son of the sky you shall all be kicked down ครับผม ก็คือในสายตาของไอ้ต้นไม้เนี่ยไอ้พวกนี้มันไม่ได้ดูน่ารักอะไรเลยครับผม ทิ้งกันง่ายๆอย่างนี้เลยครับ อือหือ อ่าฮะ <coughs> See who say who I confirm อ้าว ไม่อยาก ไม่อยากไปซะงั้นน่ะ เออเพราะเตียงแบบว่ามัน ก็คือใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มันสะสะดวกสบายมากครับผม พวกนี้เลยไม่อยากไปไหนทั้งนั้นครับ อือหือ อือหือ อือฮะ ครับผม สุดยอด โยนความผิดไปให้ไอ้ต้นไม้นี้เลยครับผม พอไอ้ต้นไม้นี้บอกว่าไม่ต้องการพวกเธอแล้วไปซะ พวกนี้บอกไม่ได้นะ นายเป็นคนลักพาตัวเรามาจากที่มาที่นี่เองนะ รับผิดชอบซะดีๆ ครับ อืม ตำแหน่งมันสลับกันแล้วครับผม ตอนแรกอันนี้ลากมา ให้พวกนี้มาอยู่ พวกนี้ไม่อยากมาอยู่ แต่พอมาอยู่แล้ว ไม่อยากไป ไล่ให้ไปก็ไม่ไปเรียบร้อยเลย อืมหือ อืมนั่นแหละ อืม นั่นแหละ อืม เอออ่า อ่าฮะ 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 โอ้ย อ่าฮะ ครับผมเลฟี่แบบว่านี่ฉันทำนี่ฉันทำอะไรอยู่เนี่ยมาที่นี่เพื่ออะไรเนี่ย อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ อืม อืม อืมฮึ นั่นแหละ อะไรเนี่ย <laughs> มามามีทิ้งฮาไว้ตอนหลังด้วยนะ Has no idea who know ครับผมเลฟี่แบบเดี๋ยวก่อนเรื่องทั้งหมดนี้มันยังไงกันแน่เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นมีใครบอกได้บ้าง อืม cause uh, unnecessary trouble ก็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 จริง อือฮึ อืมก็คือ cause unnecessary trouble คือสร้างปัญหา ขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ ให้ตัวเอง ให้ตัวเองไม่ใช่ไม่ใช่ให้คนอื่นเออ แต่ว่าแคลร์ก็บอกว่าเอ้ยป่าป่าเธอไม่ได้ เธอไม่ได้ผิดอะไรเลยความผิดของไอ้รากไม้ไอ้ต้นไม้นั่นต่างหากอืม อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า อ่า อืมก็นั่นแหละ ไอ้พวกนี้ก็ให้กำลังใจลูลูฟี่ลีลีฟี่ลีฟี่เออนั่นแหละลีฟี่ครับผมว่าเออเธอทำได้ดีแล้วเธอทำได้ดีที่สุดแล้วทำได้ดีแล้วอืม อือฮึ อือฮึ อ่าฮะ อือฮึ อะไร bad news อะไรเนี่ย Some weirdo call herself Red Nail suddenly appear and kidnap all the men เรียบร้อย ครับผมก็คือพวกนี้ก็บอกว่าเอ้ยหมดเรื่องแล้วเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า ยังไม่ทันจบครับผมสโนไวท์เว เวนทาน่า ก็โผล่หัวมาบอกซวยแล้วมีเรื่องแล้วใครก็ไม่รู้จู่ๆเป็นผู้หญิงอะนะโผล่หัวมาเรียกตัวเองว่า Red Nail เออแล้วก็ลักพาตัวผู้ชายไปหมดเลย Don't tell me they try to make ครับผมอย่าบอกนะว่าเธอพยายามทำให้พวกนี้เป็นเจ้าบ่าวนะ อือฮะ Enslave เหรอคืออยากให้พวกผู้ชายเป็นทาสเหรอ สวยแล้วอืม อือฮึ ครับผม ก็นะ เลฟี่ก็อาสาตัวเองว่าจะไปปกป้องทุกคนเหมือนเดิมอืมจบ จบตรงนี้เลย อืม เนื้อเรื่องกลับตาลปัตรนิดๆหน่อยๆเนาะ <laughs> ใครจะไปคิดว่า พอไอ้นี่ได้เจ้าสาวที่เหมาะกับตัวเองแล้วพวกเจ้าสาวที่ถูกลักพาตัวมาจะไม่ยอม กลับเนาะเออ ตลกเลย เออแต่สรุปแล้วครับผม เนื้อหา เนื้อหาเกม เอ้ยไม่ใช่เนื้อหาเรื่องนี้นี่แบบว่า เสียใจมาก บอกเลยว่าผมเสียใจจริงที่มาไลฟ์เกมนี้ตอนนี้ เออ ผมกำลังคิดว่าเดี๋ยวผมจะเลิกไลฟ์ไอ้นี่ดีไหมเนี่ย ไอ้กิจกรรมพวกนี้ดีไหมเนี่ย ไปไลฟ์แบบเนื้อ เนื้อหาใน เนื้อเรื่องหลักก็คงพอมั้ง เนื้อเรื่องหลักแล้วก็ side story อย่างเดียวก็พอแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย เกือบตายหมดเลย ไม่ตายอีกต่างหาก เยี่ยม โอ้โห แพ้อีก เยี่ยมมาก ครับผม ก็นั่นแหละประมาณนี้ครับผม ไม่คิดเลยว่าเนื้อ เนื้อหามันจะเป็นอย่างนี้นะ โอ้ย แต่เท่าที่ดูมันก็มีเนื้อหาดีๆอยู่เหมือนกันนะ อย่างเช่นตอนแรกที่ผมเริ่มเล่นตั้งแต่แรก ไอ้ไนท์แมนอ่ะ อืมฮึ เอ้ย เดี๋ยวก่อน ไอ้นั้นก็ไม่เชิงมั้ง เพราะว่าไอ้นั้นมัน
月のように冷たく鋭く。
อยากจะสร้างดอกไม้ไฟ เออว่ะ มันก็ไม่ใช่เนื้อหาที่ดีสักเท่าไหร่เหมือนกัน เออ แต่ว่าไอ้เนื้อหาโรงเรียน
これでもう少し、
เรื่องวุ่นๆที่โรงเรียนอ่ะเออดีนะ ฮากากเลย
あと少しや。
อืม อืม ไม่แน่เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน รอคิดดูก่อน อืม อืม โอเคครับผม ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้แล้วครับ นะ แล้วไว้ค่อยเจอกันครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ